สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องแก้วตาชาแนลนะคะ วันนี้แม่ควานจะพาน้องเดินกินหญ้านะคะ วันนี้แม่ควานจะพาน้องเดินกินหญ้านะคะ น้องแก้วตา กินหญ้าก่อนนะคะ เช้านี้นะคะ ที่ภูเก็ตนะคะแม่แม่ ดู วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ น้องอยากกินกล้วยเขานะลูก ปะลูกปะ ปะ ปะ กินมาต้นกล้วยเขาเยอะ กินหญ้าก่อน อัปเดตให้น้องเดินกินหญ้านะคะ บรรยากาศภูเก็ตวันนี้อากาศไม่รู้ฝนจะตกมาตอนไหนนะคะ อีกนะคะ ฝนตกมาตอนไหนอีกก็ไม่รู้นะคะภูเก็ตของเรานะคะ มาดูน้องแก้วตานะคะ วันนี้ จะพาน้องแก้วตา เดินกินหญ้าออกกำลังกายนะคะ อากาศวันนี้ก็ค่อนข้างดีนะคะ ไม่รู้ว่าฝนจะมาตอนไหนนะคะภูเก็ตนะคะ ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะ ฝนตกมาดูเร็วๆๆใครมา ใครมา ใครมา เสียงใครมาเอ่ย ถอยหลังมาเลยลูกหอบมาทางนี้เร็ว หอบมาเร็ว หอบมา อะน่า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 ปะอย่าไปกินต้นกล้วยนะ เอาไปกินสับปะรดนู่น นู่นต้นสับปะรดนู่น ไปไปไปกินดีๆ ทางนู้นทางนู้น ต้นสับปะรดอยู่ทางไหน อยากไปไหนคะ โอ้ย เย่ถอยร่างไป จะมาหาอะไรทางนี้เจ้ ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้นอ่าน่าน่าอย่ากินต้นกล้วยนะ ปะ ปะ ปะเอ็นุไม้กับบอกว่านึกไหมดึงวัวจะกระเจียงจะงัด กินดีๆกินดีๆ ไปแล้วน้องไปแล้วน้องจะไปไหนเอ่ย แก้วตาก็ไปแล้วนะคะ จะไปไหนคะน้องแก้วตา ตามพ่อควานไปแล้วนะคะ น้องตามพ่อควานไปแล้ว พ่อควานจะพาไปไหนเอ่ย พ่อควานจะพาไปไหนเอ่ย ดูสิพ่อควานจะพาน้องแก้วตาไปไหนคะ น้องก็แวะกินหญ้าทั่วเลยนะคะ ให้น้องกินก่อน บรรยากาศภูเก็ตนะคะ น้องเห็นหญ้าน้องก็แวะกินตลอดทางเลยนะคะ เป็นพืชคลุมนะคะของที่น้องชอบกินนะคะ เรียกว่าพืชคลุมนะคะ อ้าวน้องอยากกินต้นไผ่นะคะ น้อง เจอแล้วนะ อ้าวเอาอะไรเอาอะไรเอ่ยจะเอาอะไรเอ่ย จะเอาอะไรคะน้อง อ้าวไปเลย อือ ไปเลย ไปเลย เข้าป่าไปเลยเข้าป่าไปเลย ไหนไฟจีบันเน่ย่องไหนไหนแสงบันเน่ย่อง แข่งบิเกลเดือดนี่มือเครือ แข่งวันนี้ไอ้จ้าสุ่มไหมแข่งเนี่ยลาดเนี่ยไอ้เกลมือเครือเอาเถอะ จ้าสุ่มถ่ายมือเครือ เนี่ยแข่งทุกเด้นี่ เนี่ยตลกบ่ ตลกใหญ่แสงเลยกันนะ ตลก พาน้องมากินต้นไผ่นะคะวันนี้พาน้องแก้วตามากินต้นไผ่นะคะเปลี่ยนอาหารนะคะ มากินหญ้า มีต้นไผ่ด้วยนะคะ ของที่น้องชอบเลยนะคะ อร่อยไหมคะน้องแก้วตา อร่อยไหมคะ บรรยากาศภูเก็ตนะคะท้องฟ้าวันนี้โปร่งใสนะคะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกมาตอนไหนนะคะ ฝนตกทุกวันก็เขียวชอุ่มเลยนะคะ ใบไม้ต้นหญ้าก็เขียวชอุ่มเลยนะคะ ก็เลยพาน้องมาแวะกินหญ้าหน่อย เปลี่ยนอาหารหน่อยนะคะ อร่อยไหมคะอร่อยไหมคะน้องแก้วตา น้องกินน่าอร่อยมากเลยนะคะแม่แม่ กัดเลย ยุงยุงยุง ยุงกัดแม่ควานและยุงกัดแม่ควานแล้วนะคะในป่า ยุงจะชุมนะคะ ยุงกัดน้องบ้างไหมไม่รู้ ยุงกัดน้องบ้างไหมเอ่ยค่ะ น้องก็กินไปทั่วแล้วนะคะ น้องกินต้นไผ่นะคะแม่แม่วันนี้พาน้องมากินต้นไผ่นะคะ เป็นอาหารชอบของน้องนะคะ เออ ปะถอยปะถอย ปะ ปะเร็ว ปะ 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 ไปไปกลับลังเลย ถอยเลย
น้อยสิ ครับต้อยๆเลยก็รอนะชัวเรา เออ เออ ครับ
สวัสดีนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ช่องพังแก้วตาชาแนลนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ